สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ มีบางคนสงสัยค่ะ ว่ากุหลาบที่เราซื้อมาเนี่ยเขามีแกลบมาเป็นวัสดุปลูก เวลาที่เราจะเปลี่ยนกระถางหรือลงปลูกเนี่ยเราต้องเอาแกลบออกหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เวลาที่ป้าซื้อกุหลาบมาใหม่นะคะ ป้าจะต้องเปลี่ยนเอาแกลบออกทุกครั้ง แล้วก็เวลาเอ่อที่เราปลูกอะ่ะ เราหมักดินอย่างดีเลยนะคะ เราก็อยากให้ต้นกุหลาบของเราอ่ะเจริญเติบโตแข็งแรงในดินที่เราหมัก เนี่ยค่ะ เวลาเอาออกเราก็คว่ำคว่ำถุงเลยนะคะ เนี่ยแล้วป้าก็เขย่า คือเขย่าเฉยๆไม่ได้ไปดึงรากให้เขาขาด เขาก็จะไม่กระทบกระเทือนมาก เพราะรากเขาก็ยังอยู่ เวลาที่เราจะเอาออกก็คือไม่ได้เอาออกหมดนะคะ เหตุผลที่เขาใส่แกลบมาน่ะ เพราะว่ามันสะดวกกับการขนส่งค่ะ เพราะว่ามันเบา เขาก็จะใส่แกลบมาให้เรา ถ้าเกิดเขาปลูกมาเป็นดินเลยอ่ะ เวลาขนส่งลำบากมากมันหนัก เนี่ยประมาณนี้ไม่ได้ทำรากเขาขาดนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เวลาเปลี่ยนกระถางเนี่ย ป้าก็จะใช้กระถางไซส์แปดนิ้วก่อน ไซส์แปดนิ้วเนี่ยค่ะ ดินอันนี้ก็คือดินป้าหมักแล้วนะคะ ด้วยขี้วัว แล้วก็มีดินแล้วก็ใบไม้ นี่เวลาเราใส่กระถางเนี่ย เราจะต้องควาเอ่อต้องการความโปร่ง ก็ป้าก็จะใส่ขุยมะพร้าวลงไปด้วย ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักที่เราหมักแล้วเนี่ยก็ประมาณสามส่วนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยป้าก็ตักใส่กระถางแบบนี้ไปเลย แล้วก็เอากุหลาบที่เราได้มานี้วางตรงกลางเลยค่ะ ถ้ามันสูงเกินก็แหวกๆหน่อย แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ตักปุ๋ยตักดินที่เราหมักแล้วเนี่ยใส่ให้เต็ม ก็กดข้างๆกระถางแบบนี้นะคะ กดลงไปแบบนี้ แล้วก็เติมปุ๋ยลงไปค่ะ เติมดินลงไป แบบนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ เนี่ยรดให้ชุ่มแบบนี้แล้วเราก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่ม เจ็ดวันค่ะ เพราะกุหลาบต้องการการพักฟื้น เนี่ยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนแบบเนี้ย เขาก็จะสดชื่นสวยเหมือนเดิม เขาจะไม่โทรม กุหลาบอ่ะมันเขาต้องปลูกกลางแจ้งไงคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงดินเลยเนี่ย มันจะโทรมมากเลย เพราะว่าพอเราถอดกระถางเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาที่มันมีแกลบนะคะ แกลบมันก็ต้องหลุดร่วง เวลาเราปลูกไปเลยอ่ะ เขาจะโดนแดดเผาเต็มที่โดยที่ไม่ได้พัก เขาก็จะโทรมค่ะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนกระถางเนี่ย เนี่ยแบบนี้ค่ะ เวลาเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เราพักไว้เจ็ดวัน แล้วก็พอเขาฟื้นเราก็เอาออกแดดประมาณหนึ่งเดือน ทีนี้เวลาที่เราจะปลูกเนี่ย เนี่ยเวลาที่เราจะปลูกอ่ะ เราก็สามารถคว่ำกระถาง เนี่ย เอา เอามือ เอานิ้วโป้นะคะ กดลงไปตรงกลางเนี่ย แล้วถอดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมีไส้เดือนด้วย แล้วรากเขาก็เต็มแบบนี้ เราปลูกไปกลางแจ้งเขาก็ไม่โทรมนะคะ แบบนี้เลย ไม่ต้องแกะดินออกอีกแล้ว แล้วเขาก็มีปุ๋ยมีสารอาหารครบถ้วนอยู่ในนี้ เนี่ยค่ะ เขาแข็งแรงมากเนี่ย กำลังจะแทงออกดอก ส่วนต้นนี้ป้าเอาลงดินเลย คือไม่ได้ใส่กระถาง เอาไว้ไว้ในร่มก่อน นี่ได้มาเสร็จปุ๊บป้าเอามาปลูกเลยค่ะ แล้วเขาโทรมเนี่ยดอกเขาเหี่ยวป้าต้องตัดดอกทิ้งออกหมดเลยนะคะ แล้วเนี่ยกว่าจะฟื้นได้เนี่ยก็ เอ่อประมาณสิบวันได้แล้วค่ะ ฟื้นได้ประมาณแค่นี้เอง กว่าป้าจะรู้นะก็ทำตายไปเยอะนะคะ คือต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองอะค่ะ บางทีเราถามคนอื่นแล้วเขาบอกมาเราก็ไม่เข้าใจ จนกว่าเราจะลงมือปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง ลองไปซื้อมาปลูกกันดูนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบกุหลาบ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ